แต่แน่นอนแหละนอกจากภายในเนื้องานอ่ะมันมีเรื่องของสังคมรอบนอก
อ่าใช่
ในอาชีพของเรา อืม
เคยเจอแบบ กระแสหรือสิ่งที่คนพูดสังคมจากรอบๆที่พูดถึงเราในแง่ลบอะไรเงี้ยเคยเจอ
อ๋อเคยเจอครับเคยเจอ
มันเป็นยังไงบ้าง
จะเป็นในโซเชียลมากกว่าครับ
อืม
จะเป็นในโซเชียลที่เขาแบบว่าไม่เข้าใจเราอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็จะแบบว่ามองว่าเราแบบเฮ้ยทำงานแบบนี้ แบบขอตังค์ผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาจะว่าเราแรงๆอะไรเงี้ย แต่เราก็มองข้ามครับเราจะไม่อธิบายครับกับคนที่เขามองเราลบต่อให้เราทำดีแค่ไหนครับก็โดนอยู่ดีถ้าคนที่เขามองเราลบเขาไม่ชอบเราอยู่แล้ว
อืม อืม อืมอืมอืม
ใช่ผมมากเราจะแคร์คนที่เขาแบบว่าให้กำลังใจเรามากกว่า
โดนแรงๆสุดที่เขาที่เขามาพิมพ์ว่าเนี่ยแบบประมาณว่าไง
ก็ถ้าถ้าแรงที่สุดก็น่าจะเป็นเอ่อแมงดาแบบเกาะผู้หญิงอะไรประมาณนี้ครับ แต่เราเข้าใจไงว่าเขาไม่เคยไม่เคยไม่รู้ detail ในงานไม่รู้อะไรใช่
อืม